เรากำลังจะเริ่มมาแล้วนะคะ
คือที่นี่จะกดแบบไม่จำกัดเวลา
ขั้นตอนการกดสิวเนี่ยก็คือออกมาเยอะมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพีชก็อยู่คลินิกแถวย่านลาดพร้าวเป็นคลินิกชื่อดัง อันนี้ search จากเน็ตนะคะ มันขึ้น1 ใน 5 เลยเกี่ยวกับการรักษาเรื่องสิว คือพีชเนี่ยมีปัญหาเรื่องสิวนะคะ ก็คือช่วงมีประจำเดือนก็จะมีสิวขึ้น แล้วก็พอสิวขึ้นเสร็จก็จะทิ้งรอยไว้นะคะ ก็คือมันรักษาไม่หาย มันประมาณ 3-4 เดือนนะคะ กว่าจะหายก็เลยลองหาคลินิกที่จะช่วยแบบในเรื่องนี้นะคะ ก็มาเจอคลินิกนี้เลยนะคะ ตามมาดูกันเลย
สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ
เรากำลังจะเริ่มกันแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังคลีนหน้าค่ะ อันนี้ใช้เวลากดนานไหมอะคะ
กดจนกว่าสิวจะหมดอะค่ะ คือที่นี่จะกดแบบไม่จำกัดเวลา
จริงๆแล้วกดสิวอะเราก็กดเองได้นะคะ แต่ถ้าให้ถูกวิธีอะมากดที่เคลียร์คลินิกดีกว่านะคะ
ต่อไปเป็นการทำเลเซอร์ฆ่าเชื้อสิวลดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ลดรอยดำรอยแดงจากการกดสิวนะ เลเซอร์ตัวนี้จะรู้สึกอุ่นๆนะคะ แต่ถ้าร้อนไปสามารถแจ้งได้เลย
ขอบคุณนะคะ
ค่ะแล้วตัวนี้เราก็ทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะคะ ตั้งแต่กดสิวเลเซอร์ แล้วก็มาร์กนะคะ ขั้นตอนการกดสิวเนี่ยก็คือออกมาเยอะมาก ปกติที่ตาเรามองอย่างเงี้ยก็แบบมีไม่เยอะใช่ไหมแต่วันนี้มันเยอะมากจริง ๆ ค่ะ แล้วขั้นตอนเลเซอร์นะคะก็คือไม่เจ็บเลย ขั้นตอนต่อมาคือมาร์กนะคะ เพลินมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาติดตามผลลัพธ์กันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ๊ายบาย